อย่างเงี้ยค่ะ เอามาล็อกไว้ก่อนนะคะ ล็อกให้ติดกับซุ้มค่ะเนาะ รวมกิ่งรวมก้านเขาอะค่ะ มาล็อกไว้ที่ซุ้มก่อนนะคะเนาะ ตูนนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม่อันตรายนะคะ เก้าอี้ไม่สูงนะคะ บันไดแค่5ขั้นนะคะ ไม่ใช่เก้าอี้นะคะ บันไดค่ะ บันไดแค่5ขั้นนะคะ ไม่ตูนไม่ได้ดูแลเขาอะค่ะ ช่วงแดดร้อนๆนะคะ แล้วนะคะ เริ่มใกล้เป็นความจริงแล้วนะคะ อุโมงค์แบล็คเบอร์รี่ของตูนค่ะเนาะ นี่ค่ะ ใกล้เป็น เพราะว่าไม่ได้คิดอะไรนะจริงๆนะคะ ระหว่างที่ตูน ทำงานเนี่ย ใจตูนอยู่กับแบล็คเบอร์รี่นะคะเนาะ อย่างเงี้ยค่ะ เอามาล็อกไว้ก่อนนะคะ ล็อกให้ติดกับซุ้มค่ะเนาะ รวมกิ่งรวมก้านเขาอะค่ะ มาล็อกไว้ที่ซุ้มก่อนนะคะเนาะ กุหลาบตูนร่วงหมดเลยนะคะเนาะ กุหลาบสั่งมาแบบว่าเยอะๆเลย ปลูกดอกกำลังงามเลยค่ะ แล้วช่วงแดดร้อนๆ ตูนไม่แล้วนะคะ เริ่มใกล้เป็นความจริงแล้วนะคะ อุโมงค์แบล็คเบอร์รี่ของตูนค่ะเนาะ นี่ค่ะ ใกล้เป็นให้ดูแลเขานะคะเนาะ แดดส่อง ไหม้นะคะเนาะ แล้วก็ดอกกุหลาบเขาร้อนมากไม่ได้นะคะ เห็นไหมคะ ก้านแบล็คเบอร์รี่ยาวมากเลยค่ะ ยาวมาก ไม่ได้คิดอะไรนะคะ ไม่ได้คิดอะไร ใจเราอยู่กับต้นแบล็คเบอร์รี่นะคะ ใจเราอยู่กับ ตูนนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม่อันตรายนะคะ เก้าอี้ไม่สูงนะคะ บันไดแค่5ขั้นนะคะ ไม่ใช่เก้าอี้นะคะ บันไดค่ะ บันไดแค่5ขั้นนะคะ ไม่ ตูนกำลังจัดกิ่งก้านเขาเข้าซุ้มใหม่นะคะ กำลังจัดกิ่งก้านเขาเข้าซุ้มใหม่อยู่ค่ะ ดูกันยาวๆเลยนะคะ ฝากติดตาม รอให้เขา เลื้อยไปกับซุ้มโดยได้เองก่อนเนาะ ตูนกำลังจัดกิ่งเลย ตูนก็พยายามจะจัดให้เขาเข้าไปอยู่ในซุ้มนะคะ นี่ค่ะ ก้านยาวมากเลย เขาเลื้อยไปเลื้อยมาอยู่เนี่ยค่ะ เพราะว่าตูนไม่ได้ทำซุ้มให้เขาสักที แต่ไม่ใช่นะคะเนาะ ตัดออกค่ะ เครือใหญ่มากเลย เครือถุงมือก็ใส่นะคะเนาะ แล้วก็ขาดแล้วด้วย <laughs> ไม่รู้ใส่ทำไมนะคะ ไม่รู้ใส่ทำไมนะคะเนาะ <laughs> กว่าจะเสร็จนะคะ กว่าจะเสร็จ เพลินดีค่ะ เพลินดีนะคะ ทำไป กว่าจะเสร็จนะคะ กว่าจะเสร็จ เพลินดีค่ะเพลินดีนะคะทำไป ไปตามซุ้มนะคะเนาะแต่ตอนแรกๆเนี่ยเขายังไม่เกาะติดกับซุ้มเราต้องเอาไอตัวล็อกนี่ค่ะมาล็อกไว้ก่อนนะคะนี่ค่ะจัดเป็นไม่ได้คิดอะไรนะคะไม่ได้คิดอะไรใจเราอยู่กับต้นแบล็คเบอร์รี่นะคะใจเราอยู่กับอะไรมาก นี่ค่ะตูนมีความสุขดีกับการจัดต้นไม้ของตูนนะคะสูงค่ะ ก็เลยไม่อันตรายนะคะไม่น่ากลัวนะคะพี่ AI ตูนระมัดระวังที่สุดนะคะเนาะ แล้วนะคะเริ่มใกล้เป็นความจริงแล้วนะคะอุโมงค์แบล็คเบอร์รี่ของตูนค่ะเนาะ นี่ค่ะใกล้เป็นใครมาก นี่ค่ะตูนมีความสุขดีกับการจัดต้นไม้ของตูนนะคะ ดีนะคะที่ยังแบบว่ามีอะไรให้ทำเรื่อยๆอะไรมาก นี่ค่ะตูนมีความสุขดีกับการจัดต้นไม้ของตูนนะคะชอบนะชอบเลยค่ะตูนชอบนะชอบปลูกต้นไม้นะคะชอบปลูกต้นไม้ มีเป็นบางเวลาที่ตูนไม่ได้มาดูแลเขาเนาะ ช่วงก่อนโน้นที่ใหญ่มากเลยก็ต้องเอาออกค่ะให้เหลือแค่องุ่นกับแบล็คเบอร์รี่นะคะเนาะ เริ่มเห็นเขาโครงรอให้เขา เลื้อยไปกับซุ้มโดย ได้เองก่อนเนาะชอบนะชอบเลยค่ะตูนชอบนะชอบปลูกต้นไม้นะคะชอบปลูกต้นไม้ มีเป็นบางเวลาที่ตูนไม่ได้มาดูแลเขาเนาะ ช่วงก่อนโน้นที่ ต่อ EP ที่3นะคะ ในมือตูนเป็นตัวล็อกกิ่งไม้นะคะในมือตูนเป็นสีเขียวๆค่ะเป็นตัวล็อกแต่ไม่ใช่นะคะเนาะ ตัดออกค่ะเครือใหญ่มากเลยเครือถุงมือก็ใส่นะคะเนาะแล้วก็ขาดแล้วด้วย <laughs> ไม่รู้ใส่ทำไมนะคะไม่รู้ใส่ทำไมนะคะเนาะ <laughs> ตูนกำลังจัดกิ่ง ตูนกำลังจัดกิ่งเพราะว่าไม่ได้คิดอะไรจริงๆนะคะระหว่างที่ตูน ทำงานเนี่ยใจตูนอยู่กับแบล็คเบอร์รี่นะคะเนาะ ความจริงแล้วนะคะฝากติดตาม EP ต่อไปด้วยนะคะ น่าจะมีอีกเยอะเลยค่ะน่าจะมีอีกเยอะเลยนะคะ ดีนะคะที่ยังแบบว่ามีอะไรให้ทำเรื่อยๆถุงมือก็ใส่นะคะเนาะแล้วก็ขาดแล้วด้วย <laughs> ไม่รู้ใส่ทำไมนะคะไม่รู้ใส่ทำไมนะคะเนาะ <laughs> แล้วเราค่อยมาเอาออกค่ะเนาะนี่ค่ะ มีตัวล็อกช่วยนะคะมีตัวล็อกช่วยเป็นตัวสีเขียวๆที่ตูนถืออยู่ในมือค่ะ กับต้นไม้นะคะ เนี่ยเนาะที่เขาบอกว่าให้อยู่กับตัวเองอะเนาะให้อยู่กับตัวเองน่าจะเป็นแบบนี้เนาะความจริงแล้วนะคะฝากติดตาม EP ต่อไปด้วยนะคะ น่าจะมีอีกเยอะเลยค่ะน่าจะมีอีกเยอะเลยนะคะกุหลาบตูนร่วงหมดเลยนะคะเนาะ กุหลาบสั่งมาแบบว่าเยอะๆเลยปลูกดอกกำลังงามเลยค่ะแล้วช่วงแดดร้อนๆตูนไม่ความจริงแล้วนะคะฝากติดตาม EP ต่อไปด้วยนะคะ น่าจะมีอีกเยอะเลยค่ะน่าจะมีอีกเยอะเลยนะคะ ดีนะคะที่ยังแบบว่ามีอะไรให้ทำเรื่อยๆตามตูนยาวๆด้วยนะคะเนาะน่าจะมีหลาย EP เลยค่ะเนาะเพราะว่ากว่าจะเสร็จนะคะกว่าจะทำได้แต่ละซุ้มนะคะไม่ใช่ง่ายเลยค่ะไม่ใช่ง่ายเลยให้ดูแลเขานะคะเนาะแดดส่อง ไหม้นะคะเนาะแล้วก็ดอกกุหลาบเขาร้อนมากไม่ได้นะคะเห็นไหมคะก้านแบล็คเบอร์รี่ยาวมากเลยค่ะยาวมาก ดีนะคะที่ยังแบบว่าตัวล็อกกิ่งไม้นะคะในมือตูนเป็นสีเขียวๆอะค่ะเป็นตัวไปตามซุ้มนะคะเนาะแต่ตอนแรกๆเนี่ยเขายังไม่เกาะติดกับซุ้มเราต้องเอาไอ้ตัวล็อกนี่ค่ะมาล็อกไว้ก่อนนะคะนี่ค่ะจัดเป็นเลยนะคะเนาะ <laughs> ฝากติดตามด้วยนะคะฝากดูให้ตูนด้วยนะคะเนาะน่าจะมีหลาย EP เลยค่ะ ได้ทำงานนะคะตีนะคะเนาะ นี่ตัดออกอีกนะคะคืออะไรก็ไม่รู้นะคะมีตำลึงด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งไม่รู้อะไรใบคล้ายๆใบคล้ายๆผักสลิด ดีนะคะที่ยังแบบว่ามีอะไรให้ทำเรื่อยๆ รอให้เขา เลื้อยไปกับซุ้มโดยได้เองก่อนเนาะรอให้เขา เลื้อยไปกับซุ้มโดยได้เองก่อนเนาะถุงมือก็ใส่นะคะเนาะแล้วก็ขาดแล้วด้วย <laughs> ไม่รู้ใส่ทำไมนะคะไม่รู้ใส่ทำไมนะคะเนาะ <laughs> ตูไม่ได้ดูแลเขาอะค่ะช่วงแดดร้อนๆนะคะ ตูไม่ได้ดูแลเขาอะค่ะช่วงแดดร้อนๆนะคะ ต้นไม้นะคะ เนี่ยเนาะที่เขาบอกว่าให้อยู่กับตัวเองอะเนาะให้อยู่กับตัวเองน่าจะเป็นแบบนี้เนาะ ดีนะคะที่ยังแบบว่ามีอะไรให้ทำเรื่อยๆไม่ได้คิดอะไรนะคะไม่ได้คิดอะไรใจเราอยู่กับต้นแบล็คเบอร์รี่นะคะใจเราอยู่กับที่ยังแบบว่า ไม่ได้อยู่เฉยๆค่ะไม่ได้อยู่เฉยๆมีอะไรให้ตูนทำเรื่อยๆก็เลย ไม่ค่อยได้คิดอะไรมากนะคะนะไม่ค่อยได้คิดชอบนะคะชอบเลยค่ะตูนชอบนะคะชอบปลูกต้นไม้นะคะชอบปลูกต้นไม้ มีเป็นบางเวลาที่ตูนไม่ได้มาดูแลเขาเนาะ ช่วงก่อนโน้นที่สูงค่ะ ก็เลยไม่อันตรายนะคะไม่น่ากลัวนะคะพี่ AI นะตูนระมัดระวังที่สุดนะคะเนาะ ก้านเขาเข้าซุ้มใหม่นะคะกำลังจัดกิ่งก้านเขาเข้าซุ้มใหม่อยู่ค่ะ ดูกันยาวๆเลยนะคะ ฝากติดตามกุหลาบตูนร่วงหมดเลยนะคะเนาะ กุหลาบสั่งมาแบบว่าเยอะๆเลยปลูกดอกกำลังงามเลยค่ะแล้วช่วงแดดร้อนๆตูนไม่ล็อกกิ่งไม้นะคะเป็นตัวล็อกก้านแบล็คเบอร์รี่นะคะเนาะเอาไว้ล็อกให้เขาติดกับซุ้มค่ะ เวลาเขาเลื้อยไปเขาจะได้เลื้อยอะไรมาก นี่ค่ะตูนมีความสุขดีกับการจัดต้นไม้ของตูนนะคะที่ยังแบบว่า ไม่ได้อยู่เฉยๆค่ะไม่ได้อยู่เฉยๆมีอะไรให้ตูนทำเรื่อยๆก็เลย ไม่ค่อยได้คิดอะไรมากนะคะนะไม่ค่อยได้คิดจักเลยตูนก็พยายามจะจัดให้เขาเข้าไปอยู่ในซุ้มนะคะนี่ค่ะก้านยาวมากเลยเขาเลื้อยไปเลื้อยมาอยู่เนี่ยค่ะเพราะว่าตูนไม่ได้ทำซุ้มให้เขาสักทีกุหลาบตูนร่วงหมดเลยนะคะเนาะ